สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษา ผู้สอนก็คือคุณครูมาลัยทิพย์แกมชัยภูมินะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอวัยวะภายในใช่ไหมคะ เราเรียนยังไม่ครบเนื้อหานะคะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาใหม่นั้น เรามาทบทวนเนื้อหาในสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ ว่าอวัยวะภายในมีอะไรบ้างนะคะมาดูกันเลย อวัยวะภายในที่เราเรียนในสัปดาห์แรกๆเลยก็คืออะไรคะ อ่าสมองใช่ไหมคะ สมองมีส่วนประกอบอะไรบ้างเอ่ยจำได้ไหมคะ สมองนะคะ มีส่วนประกอบก็คือ สมองส่วนไหนคะ ส่วนหน้าใช่ไหม สมองส่วนหน้าทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหว ความคิด ความจำสติปัญญา ความรู้สึก การได้ยิน การมองเห็น การดมกลิ่น การสัมผัส การพูด และการรับรสนะคะ ยังมีส่วนอื่นอีกนะคะก็คือ สมองส่วนกลาง จำได้ไหมทำหน้าที่อะไรเอ่ยอ่าสมองส่วนกลางทำหน้าที่เป็นสถานีรับส่งประสาท ระหว่างสมองส่วนหน้ากับสมองส่วนท้ายเกี่ยวกับการมองเห็นและการได้ยินนะคะ จะส่งมาฝั่งนี้เลย นี่ก็คือดวงตาของเรานะคะ ก็คือจะส่งมาให้รับรู้ถึงการมองเห็นและการได้ยินนะคะ ก็คือบริเวณหูนะคะ ตรงนี้ ต่อไปนะคะ สมองส่วนไหนคะ จำได้ไหม อ่า ต่อไปนะคะคือสมองส่วนหลังสมองส่วนหลังนี่ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าของเรานะคะ การทำงานเหนืออำนาจจิตใจ การทำงานของระบบกล้ามเนื้อและการทรงตัวนะคะ นี่คือหน้าที่ของสมองส่วนหลัง อ่า ต่อไปนะคะ หลักๆเลยสมองทำหน้าที่อะไรนั้น ยังจำได้ไหมเอ่ย หลักๆแล้ว สมองก็ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกายเรานั่นเองนะคะทีนี้วิธีการดูแลรักษาสมองเหมือนเดิมนะคะ คือ อะไรคะอ่าการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อ่างด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีนนะคะ ที่ไม่มีประโยชน์ และที่สำคัญรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ อาหารที่มีประโยชน์นะคะ ก็จะช่วยบำรุงสมองของเรานะคะ ต่อไปอวัยวะไหนนะที่เราเรียนแล้ว อ่านี่คืออะไรคะ หัวใจใช่ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยว่าหัวใจมีลักษณะยังไงนะคะหัวใจนะคะเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบไหลเวียนโลหิตนะคะมีลักษณะยังไงนั้นดูนะคะจำได้ไหม ลักษณะของหัวใจนะคะคล้ายดอกบัวตูมแบ่งออกเป็นสี่ห้องคือหัวใจห้องบนซ้าย หัวใจห้องล่างซ้าย หัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องล่างขวานะคะแต่ละห้องนะคะก็จะแบ่ง เป็น หน้าที่แบ่งเป็นหน้าที่ของแต่ละห้องก็คือหัวใจซีกขวา รับเลือดส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อส่งไปที่ไหนคะฟอกที่ปอดต่อไป หัวใจซีกซ้าย รับเลือดจากปอดเพื่อส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเรานั่นเองนะคะทีนี้หน้าที่หลักๆของหัวใจคือ รวมๆแล้วนะคะ หน้าที่ของหัวใจก็คือ สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของ ร่างกาย ต่อไปคืออะไรเอ่ยจำได้ไหมคะอ่าการดูแลรักษาหัวใจ การดูแลรักษาหัวใจนั้นก็คือ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีเป็นยังไงคะไขมันเยอะๆไม่ควรนะคะแล้วก็อะไรเอ่ย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนะคะต่อไป สิ่งที่เราเรียนไปแล้วอีกอย่างหนึ่ง คืออะไรนะ จำได้ไหมคะ จำได้ไหมเอ่ย อ่า อวัยวะภายในอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียนไปแล้วก็คือตับนั่นเองตับมีลักษณะยังไงนะจำได้ไหมคะ ถ้ายังจำไม่ได้เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ตับของเรานะคะมีลักษณะน้ำตาลแดงลักษณะเป็นสองกลีบขนาดไม่เท่ากันเห็นไหมคะอ่าแบบนี้นะคะ ลักษณะเป็นสองกลีบไม่เท่ากันตับทำหน้าที่อะไร ดูนะ ตับทำหน้าที่อะไรดูนะคะ ตับทำหน้าที่ขับสารพิษออกจากร่างกายและผลิตน้ำดี ซึ่งมีความสำคัญ สำหรับใช้ในการอะไรคะ ย่อยอาหารนั่นเองเราก็มีวิธีการดูแลรักษาคล้ายๆกันนะคะตับ ก็คืออะไรคะ การดูแลรักษาตับคือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คาเฟอีนกาแฟต่างๆนะคะ แล้วก็ อ่ารับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะก็จะเป็นการช่วยบำรุงดูแลรักษาตับของเราให้ดีนะคะ ต่อไปอีกอย่างหนึ่งเลยที่เราเรียน คืออะไรนะ คืออะไรคะเด็กๆอ่าคือไตใช่ไหมคะไตของเรามีกี่ข้างคะเด็กๆเห็นไหม และมีลักษณะอย่างไรจำได้ไหมเอ่ย อ่าไตของเรานะคะลักษณะจะเป็นแบบนี้ถ้าผ่าออกมาแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายเมล็ดถั่วแดงมีขนาดเท่ากำมือมีสีน้ำตาลแกมแดงนะคะลักษณะที่ของการผ่านะคะเพื่อการเรียนรู้จะเป็นแบบนี้นะคะดังภาพไตของเรามีสองข้างแบบนี้ อ่า สองข้างทำหน้าที่อะไรมาดูนะว่าไตของเราทำหน้าที่อะไรนะคะ ไตมีสองข้างคือไตข้างขวาและไตข้างซ้าย ไตที่อยู่ข้างขวาจะอยู่ต่ำกว่าข้างซ้ายเพราะมีตับทับซ้อนอยู่นะคะ แล้วก็หลอดไต นี่คือหลอดไตนะคะเด็กๆเห็นไหม นี่คือหลอดไตนะคะทำหน้าที่อะไรนั้นลำเลียงน้ำปัสสาวะไปสู่กระเพาะปัสสาวะนั่นเองนะคะอ่าไตของเราจะอยู่ตรงนี้ลำเลียงน้ำปัสสาวะมาสู่กระเพาะปัสสาวะของเราอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ทำให้เราขับปัสสาวะออกมานะคะ ถ้าไตทำงานหนัก มากๆหรือว่าเราดื่มน้ำบางทีเราเคยสังเกตตัวเองไหมคะว่าถ้าดื่มน้ำเยอะๆเราก็จะปวดปัสสาวะบ่อยๆใช่ไหมคะนี่แหละไตก็จะทำงานตรงนี้นะคะส่งน้ำปัสสาวะปัสสาวะลงมา อย่างกระเพาะปัสสาวะตรงนี้นะคะแล้วก็เราก็ต้องไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะบางคนกลั้นปัสสาวะนานๆก็ไม่ดีนะคะเรามาดูต่อเลยนะคะ อ่ะ ดูนะคะ รูปไตสองข้าง ไตนะคะกรองของเสียออกจากเลือดและขับออกมาพร้อมกับน้ำในรูปของปัสสาวะนั่นเองและช่วยรักษาสมดุลของน้ำและเกลือแร่ในร่างกายเรา ไตก็มีวิธีการดูแลรักษาคล้ายๆกันนะคะวิธีการดูแลรักษาไต ดูนะ อ่าดื่มน้ำสะอาดอยู่เสมอนะคะดื่มน้ำสะอาดไม่รับประทานยาที่มีปริมาณมากหรือว่ายาพิษนะคะเพราะจะไปทำลายไตของเราได้นะคะแล้วก็ไม่รับประทานอาหารที่มีรสเป็นยังไงคะรสจัดนะคะอ่า ไม่กลั้นปัสสาวะนะคะถ้าปวดแล้วเราต้องรีบไปปัสสาวะทันทีและสิ่งที่ไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่อะไรคะไม่ดื่มแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีนนะคะ และที่สำคัญสิ่งที่ต้องทำก็คือ รับประทานอาหารให้ครบทั้ง ทั้งอะไรคะ ทั้งห้าหมู่รับประทานผักเยอะๆนะคะเพื่อที่จะได้ขับถ่ายได้สะดวกนะคะต่อไปเราจะเรียนเพิ่มเติมในสัปดาห์นี้ก็คือ คืออะไรนะเด็กๆพอจะรู้ไหมคะ คืออะไรคะ อ่าให้ทายคืออะไรภาพนี้คืออะไรเอ่ยคล้ายๆกันนะคะภาพนี้ก็คือปอดของเรานั่นเองปอดของเรานะคะก็จะมีลักษณะ สองข้างอ่ะแต่จะมีรูปร่างที่ใหญ่กว่าไตนะคะดูนะว่าปอดเป็นยังไง เรามาดูต่อเลยอ่าลักษณะของปอดนะคะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายฟองน้ำยืดหยุ่นได้มีสองข้างแบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะของปอดนะคะ ถ้าอยู่ในร่างกายของเราจะเป็นแบบนี้ปอดจะมีขนาดใหญ่มากเปรียบเทียบกับอวัยวะส่วนต่างๆนะคะอวัยวะภายในอื่นๆนะคะปอดจะมีขนาดใหญ่มากในร่างกายของเราปอดก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ อ่านี่คือลักษณะของปอดที่มี เนื้อมีหนังหุ้มนะคะแต่ถ้าปอดไม่มีเนื้อมีหนังหุ้มจะเป็นยังไงดูสิ อ่าเด็กๆลองดูนะถ้าปอดไม่มีเนื้อมีหนังหุ้มนี่เลยเป็นไงคะน่ากลัวไหมเอ่ยนี่คือรูปของอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะถ้าคนเราไม่มีเนื้อหรือมีหนังหุ้มก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย เรียนมาแล้วคืออะไรคะจำได้ไหม อ่าคือสมอง ปอดอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ยจำได้หรือเปล่าที่เราเรียนมานี่คือลักษณะอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะน่ากลัวไหมคะอ่าน่ากลัวมากเลยใช่ไหมอ่าเรามาดูต่อนะคะว่าหน้าที่ของปอดคืออะไรดูนะ หน้าที่ของปอดก็คือเกี่ยวกับการหายใจ แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนี่คือหน้าที่ของปอดนะคะ อ่าเกี่ยวกับระบบหายใจของเรานั่นเองนะคะเรามาดูวิธีการดูแลรักษาปอด อ่าวิธีการดูแลรักษาปอดทำยังไงคะมีอะไรบ้างเด็กๆดูนะ อันที่หนึ่งก็คืออยู่ในบริเวณที่มีอากาศบริสุทธิ์ ไม่ควรอยู่ในที่แออัดเป็นเวลานานๆบริสุทธิ์ก็คืออยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะเราหายใจได้เต็มปอดนะคะ นี่คือบริเวณที่มีธรรมชาติใช่ไหม รถลาไม่เยอะใช่ไหมคะมีต้นไม้บรรยากาศสดชื่นนะคะถ้าอยู่ในที่แออัดเป็นยังไงคะ อ่า จะอันนี้คือภาพคือมีฝุ่นละอองเยอะๆเด็กๆเห็นไหมคะถ้าเราสูดอากาศพวกนี้เข้าไปก็จะไปสะสมอยู่ในปอดของเรานะคะเขาบอกว่าไม่อยู่ในที่ที่มีฝุ่นละอองหรือควันพิษจากการจราจรหรือโรงงานอุตสาหกรรมเยอะๆอ่ะนี่คือฝุ่นฝุ่นในบ้านหรือว่าในโรงงานนะคะลักษณะแบบนี้ อ่าดูนะ นี่คือฝุ่นนะคะแบบนี้เลยจะไปทำลายปอดของเราและอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะคะ อาจจะไม่ใช่เด็กๆโดยตรงที่นำฝุ่นเข้าไปในปอดแต่อาจจะเป็นผู้ปกครองบางท่านใช่ไหมคะที่สูบบุหรี่นั่นแหละควันบุหรี่นะคะก็จะไปทำลายปอด ไม่ใช่เฉพาะของผู้ปกครองของบุคคลรอบข้างด้วยถ้าเด็กๆอยากให้ผู้ปกครองมีอายุยืนร่างกายแข็งแรงก็ต้องแนะนำคุณพ่อคุณแม่บางท่านนะคะที่สูบบุหรี่ให้งดบอกว่าคุณพ่อครับคุณแม่ครับงดบุหรี่เพื่อผมได้ไหมแบบนี้นะคะผมจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันอ่าถ้าเราบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วเราก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปไหนเอ่ยอ่าไปออกกำลังกายนะคะไปวิ่งถ้าไม่มีอุปกรณ์ในการออกกำลังกายนั้น เด็กๆก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปวิ่งก็ได้นะคะวิ่งหน้าบ้านหรือบางบ้านอาจจะใกล้กับสวนสาธารณะเราก็ไปได้นะคะ อ่า ดูนะคะสิ่งที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมอ่าไม่สูดดมสารเสพติดหรือสารอันตรายเช่นอะไรคะ กาวควันบุหรี่ซึ่งคุณครูได้ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะควันบุหรี่แบบนี้ก็จะเราสูดหายใจเข้าไปใช่ไหมคะก็จะเข้าไปในปอดทั้งสองข้างของเราเลยถ้าสะสมมากๆปอดก็จะกลายเป็นจุดดำๆนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดโรคต่อไปนะคะ อ่ะนี่คืออะไรคะใช้อะไรเอ่ย ในยุคนี้นะคะในสังคมแบบนี้เราต้องใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเมื่อไอหรือจามนะคะจะได้ไม่สูดอากาศที่เป็นเชื้อโรคเข้าไปในปอดในลมหายใจของเรานะคะหรือถ้าเราไม่สบายเราไอหรือจามเพื่อนก็จะได้กลิ่นหรือว่ารับสิ่งที่มันเป็นแบคทีเรียเข้าไปในร่างกายนะคะก็จะทำให้เราเกิดการเจ็บป่วยได้อ่าวันนี้เราเรียนเพิ่มเติมเรื่องอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ถ้าจำไม่ได้เรามาทบทวนเรื่องที่เราเรียนเพิ่มเติมกันนะคะคืออะไรนะ คืออะไรคะ อ่าคือปอด ถามก่อนปอดมีลักษณะยังไงจำได้ไหมคะคุณครูอธิบายไปแล้ว จำได้ไหมเอ่ย ปอดอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะปอดลักษณะของปอดคล้ายฟองน้ำยืดหยุ่นได้ มีอยู่สองข้าง ถ้ามี เนื้อหนังของเราหุ้มอยู่จะเป็นลักษณะนี้นะคะปอดทั้งสองข้าง อ่าแต่ถ้าไม่มีเนื้อหนังหุ้มจะเป็นยังไงเอ่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่คือปอดทั้งสองข้างปอดจะมีลักษณะใหญ่มากนะคะในอวัยวะภายในของเรา แล้วปอดล่ะทำหน้าที่อะไรดูนะปอดทำหน้าที่เกี่ยวกับการหายใจ แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ หน้าที่ของปอดนะคะ ต่อไปเรามาทบทวนวิธีการดูแลรักษาปอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการดูแลรักษาปอดนั้นในข้อที่หนึ่งก็คืออยู่ในบริเวณที่มีอากาศบริสุทธิ์ไม่ควรอยู่ในที่แออัดเป็นเวลานานๆอากาศบริสุทธิ์ก็คือดังภาพนี้นะคะอยู่ในที่ที่เป็นธรรมชาติไม่อยู่ในที่ที่แออัดนี่นะคะอ่าเขาก็จะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ในที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะบ้านเรานะคะก็เป็นอากาศบริสุทธิ์เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีที่สองนะคะก็คือ ไม่อยู่ในที่ที่มีฝุ่นละอองหรือควันพิษจากการจราจรหรือโรงงานอุตสาหกรรมนะคะถ้าเด็กๆต้องไปใกล้นะคะต้องอย่าลืมว่าต้องใช้ผ้าปิดจมูกด้วยนะคะอ่าอีกภาพหนึ่งนะคะก็คือลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะคะ ควันนี้คือควันพิษนะคะถ้าเข้าไปสู่ในปอดเราก็จะสะสมในปอดให้เกิดจุดดำๆนะคะ อ่ะและสิ่งสำคัญก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และอีกอย่างที่คุณครูพูดไปนะคะก็คืออะไรคะ ไม่สูดดมสารเสพติดหรือสารอันตรายเช่น กาวควันบุหรี่ และในยุคนี้ที่สำคัญควรใช้อะไรคะต้องพกติดตัวตลอดเลยคือใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเมื่อไอหรือจามนะคะควรใช้สิ่งนี้สิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตคนเราแล้วนะคะ อ่าสำหรับวันนี้เราเพิ่มเติมในเรื่องของอะไรคะ เรื่องของปอดนะคะถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรที่มีประโยชน์สำหรับนักเรียนเด็กๆสามารถแนะนำให้ผู้ปกครองได้รับรู้กับเราได้นะคะแล้วคุณครูจะมีใบงานให้ทำนะตั้งใจเรียนอ่านหนังสือแล้วก็ค้นคว้าศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ในนี้นะคะก็จะมีในเนื้อหาก็จะมีในอินเทอร์เน็ตบ้างนะคะเด็กๆสามารถดูใน YouTube ได้ในเรื่องของปอดหรือเรื่องอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะอย่าลืมศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์นี้เจอกันแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ